ขึ้นหมานบ่าวต้องจัดให้เต็มคอพี่น้อง ครับผมกับสวัสดีมาพบมาพ้อกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยพี่น้อง มาต่อนกอยู่ตรงไฮ่ตรงนาเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศทำเลดีดีพี่น้อง ลมพัดจ่อยๆ นี่ครับ เล็งใส่ต้นไม้ต้นนี้แหละครับ บ่าวต้องก็สิปักอยู่เดินนี้แหละพี่น้อง จั่งใดก็มารอลุ้นรอชมนำบ่าวต้องนะครับ ว่าสิหมานบ่หมานพี่น้อง มาพบกับคืนหมานบ่าวต้องอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ คืนหมาน 15 หัว ไอ้ 15 หลักพี่น้อง นี่ครับ ส่วนมากใส่ 25 บ่ได้พี่น้อง 25 ติดเร็วโพด ขนาด 15 ยังติดเร็วอยู่ครับ สำหรับคืนบ่าวต้องพี่น้อง นี่ครับ นี่บรรยากาศพี่น้อง เอามารอลุ้นรอชมนำบ่าวต้องนะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่หมานพี่น้องเอ้ย ครับผม ขึ้นหมานบ่าวต้องจัดให้เต็มข้อพี่น้อง ครับ จัดให้อีกแล้วพี่น้อง แต้มสวยๆ นะครับเนี่ย บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาพี่น้อง ครับ บรรยากาศดีเลยนะครับ เอา ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ